นะโมเมพุทธเตชะสารตนะตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิทเทวานารายปรเมสุราสิทธิพระมาจอินทาจะจตุโลกาคัมภีรคกาสมุทาภูตุงคังคาจะสพระมชัยยปสิทธิภวันตุเตชยชยธรณิธรณีอุทธิอุทธินาทินาทิชยชยคคนละตนละนิสัยนิไรไสเสนเมรุราชคนนรชีชยชยคัมภีระสมพีนาเคนตนาคีปีสัจพุทธกาลีชยชยทุนนิมิตโรคีชยชยสิงคีสุธาทานโมคชาชยชยวรุณโมคาสาตราชยชยจัมปาตินาคโกลคันทุกชยชยกัจจคนนตุรงสุการภูชงสีหาปิยกติปาชยชยวรุณโมคายาตราจิตตชิตเสนารีปุณณสุทินรติชยชยสุขาสุขาชีวิชยชยธรณีตเรสทาสุชัยยาชยชยธรณีสันตินสทาชยชยมังกราชรัญญาภวะเคชยชยวรุณยาเคชยชยรกเสสุรโพจเตชาชยชยพระเมตกนาชยชยราชาธิราชาชัยชยชยปัทวิงสาพังชยชยอรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชยชยมเหสุโรหโรหรินเทวาชยชยพระมาสุราโคชยชยนาโควิรุณหโกวิรูปะโคจันทิมารวิอินโทจเวนเตยโยจักุเวโรวรุโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทัตตรทโกอัทารสมหาเทวาสิทธิตาปัสสะ ทโยอิสิโนสาวกาสัพพชัยยรามโมภวันตุเตชยธัมโมจะสังโฆจะทัสปาโลจะชัยยกังเอเตนะชัยยเตเชนะชัยยโสทิภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยมังคลังชโยปิพุทธสสิริมโตอายังมารสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพระมคณามเหสิโนชโยปิพุทธสสิริมโตอายัง